สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจารย์ก็จะมาบีบสกูชี่ที่อยากบีบนี่ อันแรก ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ต่อไป อ๋อลืมบอกอันนี้เป็นสกูชี่ที่พี่ให้ตอนวันเกิดสนุกมากเลยนะคะแล้วนี่เป็นขนมปังสังขยาที่ก็ให้ตอนวันเกิดเหมือนกันชอบมากก็จะเพิ่งมาอินกับสกูชี่นะ แล้วก็ จะบีบแต่ตัวที่อยากบีบนะคะ นี่ตัวนี้ เพื่อนให้นะคะ กับอีกตัวนึงเพื่อนก็ให้เหมือนกัน ทุกคนสามารถขอกันมาได้นะ นี่อันนี้จริงๆมันคือกระเป๋าแต่อยากบีบเพราะมันเหมือนสกุชี่มากทุกคนสามารถขอกันมาได้นะคะ อันนี้เราจะแค่บีบแต่อันที่ก็จะอยากบีบนะ บ๊ายบาย